กราบสวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับ กับชาญณรงค์รถบ้านนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอรถสภาพสวยๆ ค่อนข้างนางฟ้าตามปีเลยนะครับผมกับคันนี้นะครับ กับเจ้านิสสันนีโอนะครับ ท้ายแตงโมแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันสี่ นะครับ หรือเขาเรียกอีกทีนึงคือ Minor Change นะครับ รุ่นนี้นะครับจะออกมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง นะครับผม อ่า ตอนแรกจะเป็นนิสสันนีโอโฉมแรกเลยนะครับ แล้วก็มาเป็นโฉมสอง Minor Change ตัวนี้นะครับ จะก็จะเปลี่ยนไฟหน้านะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับ ด้านหลังเป็นท้ายแตงโมนะครับผม แล้วก็ผลิตสูงสุดก็คือปี สองพันหก นะครับ จบที่ สองพันหก หรือ สองพันเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นเทียน่าแล้วนะครับผม เอามาแนะนำคันนี้กันเลยนะครับ คันนี้นิสสันนีโอท้ายแตงโมนะครับ ปี สองพันสี่ นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สสภาพสวยเลยนะครับผม มาดูเลยแล้วกันเลยนะครับผม สีสันนะครับ สวยงามนะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ย้ำเลยนิดๆหน่อยๆนะครับผม ข้างหน้ายังดูดีนะครับ ดูสวยงามนะครับ รถไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถัดมาด้านข้างครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม ยางตัวนี้ปีต่ำแล้วนะครับผม ติดมาจากเจ้าของเก่านะครับผม แก้มมีไฟเลี้ยวนะครับผม ด้านข้างฝั่งนี้ครับ สีสันสวยงามนะครับ สีสันนะผมให้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยนะครับผม สวยงามครับ ริ้ว ริ้วรอยมีน้อยมากเลยนะครับผม ดูด้านหลังครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าท้ายแตงโมเป็นแบบนี้นะครับผม ท้ายแตงโมนะครับ ด้านหลังก็บ่งบอกนะครับ เป็นรุ่นซันนี่นะครับผม จี แอล Neo นะครับผม ด้านหลังก็มีคิ้วโครเมียมนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับ เซ็นเซอร์กะระยะ สองจุดนะครับผม สวยงามครับ คันนี้ครับ ลูกค้าได้ไปคุ้มเลยนะครับผม ถัดมาด้านนี้ครับ สีสันก็สวยงามไม่แพ้กันครับผม ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับผม มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมนะครับ กระจกทุกบานครับ มีปั๊มว่านิสสันหมดนะครับ ไม่เคยแตกนะครับผม รถบางๆเดิมๆเลยนะครับผม ฟิล์มสวยทั้งคันนะครับผม รถเจ้าของเก่ารักษาสภาพค่อนข้างดีเลยนะครับผม กับปีขนาดนี้นะครับ ซูมใกล้ๆเห็นเห็นชัดๆกันเลยครับผม อ้าวราคาครับ ผมลืมบอก ราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม นิสสันนีโอนะครับท้ายแตงโมนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเกียร์ออโต้นะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับผม กุญแจนะครับผมกุญแจจากโรงงานนะครับ มาดูภายในกันครับผม ภายในนะครับรถผมเพิ่งเข้านะครับยังไม่ได้ทำสปาเลยนะครับผม ก็จะมีคราบขี้ไคลบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆตามการใช้งานนะครับแต่โดยรวมอ่ะตามปี สภาพเนี้ยถือว่าดีเลยครับผมดีเลย ครับผม เบาะนะครับเบาะเป็นหนังนะครับภายในครีมนะครับผมเบาะหนังสีครีมตัดด้วยลายไม้นะครับผม ภายในยังสวยงามครับคอนโซลทุกอย่างไม่มีแตกไม่มีหักเลยนะครับผมคอนโซลสวยๆครับ แผงประตูสวยงามครับผม ด้านนี้ก็ควบคุมกระจกทั้งหมดนะครับผม อ่าด้านนี้ก็เป็น ตัวปรับซ้ายขวานะครับผมกระจกมองข้างนะครับตัวนี้เปิดฝาท้ายหลังนะครับตัวนี้พับกระจกครับผม เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกไม่มีชำรุดเลยครับผม มาชมด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับผมสวยงาม ครับผมพรมกระดุมรอบคันครับ เบาะหนังสวยครับ มีที่เท้าแขนนะครับเท้าแขนหนึ่งอัน นะครับสามารถดึงลงมาได้นะครับฝ้าเพดานก็สวยงามครับผม เดี๋ยวเราไปดู ด้านท้ายกันครับ นี่ครับลูกค้า ซีลเดิมๆนะครับจากโรงงานจิกเข้านิ่มๆเลยนะครับผม สวยงามครับ ร่องน้ำเดิมนะครับนี่ไม่ได้ล้างนะครับ พื้นพรมทุกอย่าง อยู่ในสภาพที่ดีครับ นี่ครับแผ่นไม้ครับยังไม่มีหักไม่มีแตกชำรุดเลยนะครับเนี่ยแผ่นไม้สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ ยางอะไหล่แทบไม่ลงพื้นเลยครับ ยางอะไหล่ยังใหม่อยู่เลยครับ อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้เราไปแนะนำภายในกันนิดหนึ่งครับ สตาร์ทรถนะครับผม ไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสี่พันหกร้อยห้าสิบ กิโลครับผม ไมล์แท้ๆนะครับผม อ่ามีวิทยุครับผมเปลี่ยนวิทยุมาแล้วครับผม ขออนุญาตปิดก่อนนะครับ เครื่องสตาร์ทติดชึ่งเดินนิ่งๆเลยนะครับผม แอร์เย็นนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของกระจุกกระจิกนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เก็บของกระจุกกระจิกอีกหนึ่งช่องพวกใส่เหรียญบาทหรืออะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับผมก็ดูเท่ไปอีกแบบนะครับ ด้านนี้ก็จะมีเก๊ะเก็บของครับ นะครับผม แผงประตูครับลายไม้ครับเบาะสวยครับเกียร์ออโต้ครับมี overdrive ให้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นที่เก็บของกระจุกกระจิกครึ่งฝ่ามือนะครับผมแล้วก็ที่เก็บเหรียญนะครับ power outlet นะครับหรือที่จุดบุหรี่นะครับผมตรงนี้ก็เป็น ที่วางแก้วน้ำครับได้สองช่องนะครับผม แล้วก็มีถาดวางของนิดหน่อยนะครับ เกียร์ออโต้ overdrive ได้นะครับตัวนี้ shift lock อ่าสามารถจอดแปะได้นะครับผมจอดเข็นได้นะครับผม ถัดมาก็ด้ามเบรกมือครับอ่าที่เก็บของ กระจุกกระจิกครับ เบาะสวยงามครับ รถปีขนาดนี้นะครับผมโอเคเลยครับผม เดี๋ยวมา test กระจกกันครับ กระจกขวานะครับกระจกขวาเป็นออโต้นะครับผม หลังครับ ซ้ายครับ ซ้ายหลังครับผม กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับแล้วก็พับกระจกไฟฟ้านะครับผม โอ้ปีขนาดนี้ ยังพับกระจกไฟฟ้าได้ถือว่า โอเคแล้วนะครับผม ขนาดรถที่ผมใช้เองเนี่ยกระจกพับข้างไฟฟ้ายังมีเสียงเสียงดังอยู่เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ นี่นะครับ เครื่องเดินนิ่งนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับผม ซอกเดิมจากโรงงานนะครับผม ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานครับปุกความร้อนทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่ดีตามปีนะครับผม นี่ซีลเดิมจากโรงงานเลยนะครับลูกค้า เลเบลอยู่ครบครับ เครื่องเดินนิ่งมากครับผมเลเบลที่คันหน้านะครับผม ปั๊มนิสสันนะครับ แบตเตอรี่ครับผม แบตเตอรี่ปีหกห้านะครับผม เครื่องเดินนิ่งมากครับ โอเคนะครับ ก็มาสรุปกันอีกรอบนะครับ กับเจ้านิสสันนีโอท้ายแตงโมเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ปี สองพันสี่ นะครับผม รถสวยบางเดิมทั้งคันนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ กับราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับผม ใกล้ไกลคิดตามระยะทางกันนะครับผม คันนี้เครื่องเกียร์ช่วงล่างดี แอร์เย็นนะครับผม สีสันสวยงามนะครับ มียางด้อยนะครับ ปีเก่านะครับผม นอกนั้นโดยรวมตามปีตามอายุเขาเนี่ย ถือว่าค่อนข้างนางฟ้านะครับ รถหน้าหลังเดิมๆเลยนะครับผม ลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด นะครับผม หรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เอ็ม เอ็ม ยี่สิบเก้า หนึ่งเก้า ครับ แอดไลน์มาคุยมาสอบถามเส้นทางกันก่อนได้นะครับ ชาญณรงค์รถบ้านอยู่กรุงเทพนะครับผม อยู่ถนนหทัยราษฎร์ซอย สามสิบเจ็ด นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ รถสภาพสวยๆแบบนี้หายากมากนะเลยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ